สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับ เริ่มกันตั้งแต่เวลา 19:30 น.แล้วนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยบุกไปเยือนกูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันนะครับส่วนคู่อื่นๆเนี่ยก็จะแข่งขันกันอีก2ช่วงเวลานะครับมีหลายคู่ในช่วง 4 ทุ่มแล้วก็อีก1คู่ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับโดยในช่วง 4 ทุ่มเนี่ยอาร์เซนอลนะครับจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเรามาดูความพร้อมของเกมคู่นี้กันหน่อยนะครับก็ด้วยความหวังที่เราจะเก็บเพิ่มอีก3แต้มเพื่อที่จะไล่จี้ลิเวอร์พูลสร้างความกดดันให้กับเหล่าหงแดงกันสักนิดนึงนะครับแล้วเราก็มาดูว่าผลการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาจะต้องบุกไปเยือนเอทิฮัดสเตเดียมเนี่ยจะเข้าทางอาร์เซนอลมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับสถานการณ์ของอาร์เซนอลนะครับตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่2แข่งไป25นัดนะครับมี53แต้มชนะ15นัดเสมอ8นัดนะครับแพ้ไปเพียงแค่2นัดเท่านั้นเองแต่ว่าก็ออกแนวเสมอมากไปสักนิดนึงนะครับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากผ่านไป25นัดเนี่ยก็ทำประตูไปแล้ว51ลูกนะครับเสียไป22ลูกผลต่างประตูได้เสียเนี่ยมีอยู่29ลูกนะครับผลงานก็ยังดูเป็นรองจ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลอยู่โดยลิเวอร์พูลเนี่ยแข่งไป26นัดนะครับมากกว่าอาร์เซนอลอยู่1นัดพวกเขามีอยู่61แต้มนะครับนำหน้าอาร์เซนอลอยู่8แต้มในเวลานี้แต่ว่าหลังเกมค่ำคืนนี้แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่อาร์เซนอลจะบีบระยะห่างลงไปเหลือเพียงแค่5แต้มเท่านั้นเองนะครับส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดผู้มาเยือนนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ที่ต่างออกไปอย่างสุดขั้วพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าต้องหนีตกชั้นนะครับตอนนี้แข่งไป25นัดมีอยู่27แต้มนะครับถึงแม้ว่าจะยังห่างจากทีมที่จะต้องตกชั้นลงไปอย่างอิปสวิชทาวน์ด้วยระยะห่างถึง10แต้มนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าแพ้รัวๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวเองลำบากเหมือนกันนะครับในช่วงปิดฤดูกาลนะครับสำหรับความพร้อมของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับมิเกลเดต้าจะสามารถใช้งานเบนจามินไวท์ได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามด้วยความที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาเนี่ยก็มิเกลเดต้ายังคงใช้ยูเรนทิมเบอร์นะครับต่อไปถึงแม้ว่าในช่วงกลางสัปดาห์จะมีเกมใหญ่กับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยรออยู่ก็ตามแต่อาร์เตต้าเนี่ยก็มักจะดูกันไปนัดต่อนัดอยู่แล้วนะครับนัดนี้ก็ต้องจัดให้เต็มที่ก่อนถ้าหากว่าโอเคสกอร์มันขาดลอยไปแล้วเนี่ยจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับปกติก็จะเป็นแบบนี้ส่วน นักเตะอย่างทาเคโรโทมิยาสุเนี่ยก็เข้ารับการผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับก็ทำให้ต้องพักยาวไปจนถึงจบฤดูกาลเช่นเดียวกันกับไคฮาแวร์ตแล้วก็กาเบรียลเชซุสที่ก็ต้องพักยาวไปเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่บุโยซาก้าแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่เนี่ยใกล้ที่จะกลับมามีส่วนร่วมกับทีมแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องรอหลังจากเบรกทีมชาติและจะกลับมามีส่วนร่วมกับทีมในเกมที่คาดว่าเร็วที่สุดก็เป็นเกมที่จะต้องเล่นกับฟูแล่มนะครับในวันที่ 1 เมษายนเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับนัดที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลก็ตัดสินใจใช้เลนโดทรอสตายืนเป็นหน้าเป้านะครับตัวรุกฝั่งขวาใช้อีธานวานเนรี่นะครับซ้ายเป็นราฮิมสเตอร์ลิงแต่ว่ามันก็ออกมาไม่ดีอย่างที่คาดนะครับทำให้ต้องมีการปรับระหว่างเกมด้วยการถอดเอาราฮิมสเตอร์ลิงออกนะครับแล้วก็โยกเอาทรอสซามาเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ทำได้ดีขึ้นเป็นคนแอสซิสต์ให้กับมิเกลเมริโนที่ลงมาเล่นในตำแหน่งหน้าเป้านะครับยิงประตูชัยให้กับอาร์เซนอลด้วยสำหรับอีธานวานเนรี่ก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับมิเกลเมริโนนะครับมงประตูตีไข่แตกให้กับอาร์เซนอลด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้สูงมากนะครับที่แนวรุกของอาร์เซนอลวันนี้ก็จะเป็นชุดที่ทำได้ดีในช่วงท้ายเกมกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยก็จะมีดาบิดรายาเป็นผู้รักษาประตูนะครับแบ็คขวาเป็นยูเรนทิมเบอร์ซ้ายเนี่ยมิเกลเดต้าจะเลือกใช้คาลาเฟียรี่ที่ได้พักมาในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ลงไปเล่นท้ายเกมนะครับมีส่วนร่วมกับประตูของอาร์เซนอลด้วยส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นกาเบรียลมาโกเยสแล้วก็วิลเลียมซาลิบานะครับแผงมิดฟิลด์มิเกลเดต้าคงจะใช้ชุดใหญ่นะครับนั่นก็คือโทมัสปาเตยืนเป็นตัวตัดเกมนะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกก็จะเป็น มาติโนเดกาดแล้วก็ดีแคนไรส์นะครับในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นเลโนทอสตาขวาเป็นอีธานวานเนรี่นะครับหน้าเป้ามิเกลเมริโนในขณะที่ราฮิมสเตอร์ลิงน่าจะต้องรอโอกาสอยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรองนะครับส่วนทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับพวกภายใต้การคุมทีมของแกรมพอตเตอร์นะครับอดีตผู้จัดการทีมของเชลซีแล้วก็ไบรตันโฮปอัลเบียนนะครับพวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานลูคัสปาเกต้าได้นะครับเนื่องจากว่าได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างการซ้อมโดยมีการเข้าปะทะกับทางด้านวานบิสซาก้านะครับและนอกจากนี้ก็ไม่น่าจะใช้งานวลาดิเมียร์คูฟาวนะฟูลแบ็กตัวเก๋าที่ได้รับอาการบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่านะครับนอกจากนี้พวกเขาก็จะไม่มีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วอย่างคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีของอาร์เซนอลเพราะว่าตัวนี้เนี่ยส่วนตัวมองว่าจี๊ดจ๊าดมากนะครับสร้างความอันตรายในการเล่นโต้กลับเร็วของเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ดีซึ่งก็เป็นการเพิ่มอาวุธเด็ดให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับร่วมกับนักเตะที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นจาร์โบเวนหรือว่าโมเมดคูดุสนะครับนอกจากนี้พวกเขาจะไม่มีนิคลัสฟูคุกกองหน้าตัวเป้าชาวเยอรมนีนะครับแล้วก็ แน่นอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะไม่สามารถใช้งานมิเกลอันโตนิโอที่อยู่ระหว่างการพักรักษาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับโดย 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของพวกเขานะครับผู้รักษาประตูจะเป็นอัลฟองอาเรโอลาแบ็คขวาเป็นเอรอนวันบิซาก้านะครับซ้ายเป็นเอเมซอนในขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นคอนสแตนตินอฟ มาฟโรปานอสนะครับอดีตเด็กเก่าของอาร์เซนอลซึ่งก็เคยทำแสบมงให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะอาร์เซนอลได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่เจ้าตัวย้ายมาร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดในฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับโดยจะได้จับคู่กับแม็กซ์คิลแมนส่วนมิดฟิลด์ตัวกลาง2ตัวนะครับก็จะเป็นเอสซอน อัลวาเรสแล้วก็โทมัสซูเชกส่วนจาร์โบเวน คาร์ลอสโซแลแล้วก็โมเมดคูดุสนะครับก็จะได้ ทำเกมกันอยู่ในแนวรุกเพื่อสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าที่ยืมมาจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับอย่างอีวานเฟอร์กูสันโดยสถิติที่น่าสนใจของเกมนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ใน2เกมหลังสุดที่พบกันนะครับแถมยิงไปถึง 11 ประตูด้วยยังไงก็ตามนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเวสต์แฮมยูไนเต็ดบุกมาเอาชนะอาร์เซนอลได้ถึง2-0นะครับที่เอมิเรตส์สเตเดียมถึงแม้ว่าในเกมนั้นมิเกล อาร์เตต้าเองจะมองว่าอาร์เซนอลทำเกมได้ดีกว่ามีโอกาสทำประตูเยอะกว่านะครับแล้วก็สมควรที่จะได้อะไรติดไม้ติดมือบ้างนะครับแต่ก็ผลการแข่งขันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดส่วนในพรีเมียร์ลีกในช่วงนี้อาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่แพ้ใครมา15นัดแล้วนะครับโดยเอาชนะได้ถึง10นัดนะครับแล้วก็เสมอ5นัดถือว่าเป็นสถิติที่อาร์เซนอลทำได้ต่อเนื่องยาวนานที่สุดนะครับนับตั้งแต่ที่ทำได้ครั้งล่าสุดในปี 2011 ก็ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับผลงานทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะครับในการเจอกันของคู่นี้อาร์เซนอลมักจะทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็ด้วยความที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเองก็มีตัวเจ็บหลายตัวนะครับโดยเฉพาะลูคัสปาเกต้าแล้วก็ซัมเมอร์วิลนะครับรวมถึงมิเกลอันโตนิโอก็ทำให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดดูอ่อนกำลังไปเยอะนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ยังมีทีเด็ดอยู่อย่างโมฮัมเหม็ดคูดุสจอร์จโบเว่นนะครับก็แนวรับของอาร์เซนอลก็คงจะต้องระวังให้ดีแต่ว่าปัญหาใหญ่สุดที่แฟนบอลอาร์เซนอลเป็นห่วงในตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการทำประตูซะมากกว่านะครับก็หวังว่าเทพเมริโน่นะครับจะแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวโดยอาศัยเกมนี้นะครับแล้วก็หวังว่าอาร์เซนอลจะไม่ทำผิดพลาดกันง่ายๆเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งด้วยความที่การทำประตูเป็นจุดที่พวกเราเป็นห่วงอยู่แล้วเนี่ยถ้าเสียประตูไปก่อนเนี่ยก็ยิ่งจะทำลายขวัญกำลังใจของเพื่อนร่วมทีมแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเชื่อว่ามิเกล อาร์เตต้าก็น่าจะวางแผนเฝ้าระวังการโต้กลับเร็วซึ่งเป็นจุดเด่นของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะสามารถเก็บ3แต้มออกไปจากลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้นะครับนัดนี้ก็มีแฟนบอลทวงสกอร์ฟันธงมาด้วยนะครับก็ทำให้อาจจะต้องแสดงความคิดเห็นในจุดนี้นิดนึงนะครับเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้2-1นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ